สวัสดีครับ เรากำลังไปที่ตึกมิกจตุจักรนะฮะ พอดีวันนี้ ร้านลุงเจแกจัดโปรโมชั่นนะครับ ก็จะมี ลดราคาทั้งร้านนะฮะ แล้วก็มีจับแจกรางวัลด้วยนะ ในตอนเย็นๆนะฮะ งานมีศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ เนี่ยวันเสาร์แล้ว เหลือวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง เดี๋ยวไปช่วยแกหน่อยละกันเนาะ มาถึงแล้วนะจ๊ะ กับ TF BY J แห่งตึกมิกซ์จตุจักรนะครับ มาดูดูของกันก่อนเลย เขามีโปรโมชั่นอะไรของเขานะ ก็คือซื้อของราคาเท่าไหร่สักอย่างนึงนี่แหละ แล้วเดี๋ยวคุณจะได้คูปองจับรางวัลนะ ซึ่งมันสามารถรวมบิลได้นะ เพราะว่าร้านแกจะมีสองร้านนะฮะ ก็คือร้านไหนก็ได้ นะ หรือจะซื้อสองร้านเอามารวมกันเป็นหนึ่งบิลก็ได้เหมือนกันนะครับ ตู้นี้นี่บอกเลย โอ้โห สุดนะ สุด มีแบบงานวินเทจนะฮะ สำหรับใครที่แบบว่าเก็บของเล่นใน ยุคแบบ แปดสิบ หรือว่า เก้าสิบ ตอนต้นอะไรอย่างนี้นะ นี่มีหุ่นเหล็กด้วยนะ เป็นไง โอ้โห สุดอะ ชอบมากนะครับผม นอกนั้นก็เน่ เน่ให้ดู โอ้โห คุณพระคุณเจ้าเอ้ยบอกเลยว่าสภาพอย่างดีฮะ ตัวนี้นี่แบบว่าดูราคาซะก่อนเป็นไง เอาเรื่องน่าดู นี่เดิมๆเลยนะ เดิมๆเลยอะ โอ้โห ตู้นี้บอกเลย ตู้นี้แจ่มมาก สุดยอดเลยอะ ดูของเขาสิ อือหือ นี่ก็หายไปเยอะนะ หายไปเยอะนะ เสียดายเขาไม่ให้เติมของ เนี่ยพร่องไปเยอะเลยอะ ตู้นี้ก็สิบเปอร์เซ็นต์นะ มาดูได้ มาดูได้ ตู้กูเอง อืมอันนี้เจ๋งมากเลย ราคาฉากไม่รวมฮิโรโนะทำฉากมาขายด้วย โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยว่ะ เจ๋งว่ะทำไมเราไม่เคยคิดเรื่องอย่างนี้เลยวะ อืม สวัสดีครับ
ครับผม
มีงานนะครับ
เออมา
มีงานอะไรครับ
อันนี้งานอ๋อ TF BY J จัดงานเซลล์เฉพาะร้าน TF BY J นะครับ
อ๋อ
สามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หนึ่งสองสาม
แม่กว่าคลิปจะ on สงสัยจะเหลือแต่วันอาทิตย์วันเดียว
ใช่เพราะว่ามึงเพิ่งมาไง
ครับผม มันมีอะไรแจกยังไงบ้างเนี่ยฮะมาล่อลวงกันหน่อยสิ
คือทั้งสองร้าน TF BY J มีสองร้านนะ
อ่ะอ่ะ
ลดราคาอยู่แล้วเกือบทุกตู้นะครับ
ครับ
เกือบทุกตู้ลดราคาอยู่แล้ว เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีการจับรางวัล อ่าเหมือนเดิมก็คือ ท่านใดที่ซื้อของหลังจากหัก อ่าส่วนลดแล้วครบ
อ่ะ
หนึ่งพัน บาท
อ่ะ
ก็จะได้คูปองชิงรางวัลหนึ่งใบ
อ่ะ
สองพัน ก็ได้สองใบ
อ่ะ
แสนหนึ่งก็ได้ร้อยใบ
อ๋อทุกหนึ่งพันบาทได้หนึ่งใบ
ทุกหนึ่งพันบาทได้หนึ่งใบ
อื
แล้วของรางวัลนะ
ม ครับผม
ของรางวัลเราแจก สามวันเลยนะเว้ย
อ่ะ
แจกทุกวันอ่ะพูดง่ายๆไม่ใช่ว่ารวมมาแจกวันเดียว แจกสามวัน
เออ วันละกี่รางวัลเนี่ย
วันศุกร์ที่เมื่อวานไปแล้วเมื่อวานสี่รางวัล
อ่ะ เจ็ดเป็ดสี่รางวัล
ทีวี แอล อี ดี ยี่สิบเอ็ด นิ้วหนึ่งเครื่อง
อือหือ
เครื่องฟอกอากาศหนึ่งเครื่อง
อือหือ
เครื่องดูดฝุ่นหนึ่งเครื่อง
อือหือ
แท็บเล็ตหนึ่งเครื่อง แท็บเล็ต หนึ่งเครื่อง
มีแท็บเล็ตด้วย
เป็นสี่นะ
อ่ะ
แต่วันนี้วันเสาร์และพรุ่งนี้วันอาทิตย์พอดี
อ่ะ
คุณเดียจากร้านทอยโอลิมปัส
อ่ะ
มอบของบอกว่าให้ลุงเจ เป็นของสมน้ำหน้าคุณ เฮ้ยไม่ใช่มาร่วมจับอีกสองรายการ
อ่ะ มือ ถือ
Nintendo Switch
อ่ะ
ของใหม่นะ สีนี้เลยนะ
อ่ะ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 
แล้วก็ Realme สิบเอ็ด เอ็กซ์
อือหือื
อ ม
แจก
เลยแบ่งเป็นสองวันวันนี้เท่ากับวันนี้จะเป็นห้า
วันละหนึ่งรายการ
ห้ารายการ
อ่ะ
ก็คือโทรทัศน์ แท็บเล็ต เครื่องดูดฝุ่น เครื่องฟอกอากาศ
อ่ะเครื่องฟอก อ่ะ
แล้วก็ Nintendo Switch อ่ะ
Nintendo
เป็นไง สุดติ
แล้ววันอาทิตย์ก็จะเป็นมือถือ
เหมือนเดิมสี่รายการเปลี่ยนจากสวิตช์เป็น
อ่ะ
Realme สิบเอ็ด X
อือหือ
เป็นไง ของจริง
สุดยอด
เดียบายเจ ของจริง อันนี้ของคุณคุณเดียนะครับ ร้านทอยโอลิมปัสฝาก ต้องขอขอบคุณแกด้วย
อืม
แกน่ารักมาก แล้วของตู้พิก้าก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผม
จากป้าย
ไอ้อย่างนี้ผมสามารถที่จะซื้อของในตู้ตัวเองได้ไหมครับ
ไม่ไอ้เชี่ย ซื้อของในตู้ตัวเองไม่ได้ดิ
อ๋อซื้อของในตู้ตัวเองไม่ได้
แต่คุณสามารถซื้อของในร้าน ซึ่งไม่ใช่ตู้ตัวเองได้
อ๋อทุกหนึ่งพันบาทนะครับมาลุ้น
ได้อันนี้ ใช่แล้วปีนี้ปกติมึงจะร่วมงานกับกูใช่ไหม
ครับ
มึงจะรู้ดีว่าถ้ามึงจับได้อันนึงแล้ว
อ่ะ
รายการต่อไปมึงจะอด
ใช่
แต่ปีนี้ มึงจับมา
ซ้ำได้เหรอ
ซ้ำเลย มึงได้สี่ห้าอัน มึงเอาไปหมดเลยถ้าซ้ำได้
เฮ้ย เฮ้ย
จริงๆ ปีนี้ซ้ำได้
อุ้ยทำไมโปรโมชั่นปีนี้มันเหมาะกับคนโลภจริงๆเลย
เป็นไง เออเหมือนมึงอ่ะมึงก็ทุกปีอ่ะมึงก็ซื้อทุกปีอ่ะกูรู้
<laughs> ได้ไปก็ได้อ่ะเลย
ไอ้ปีนี้ได้หมดยกเว้นตู้ตัวเอง
เหรอ โอเค
โดนนะ โดนนะ
อืมเดี๋ยวขอไปเดินดูก่อนมันเย้ายวนใจซะเหลือเกิน
เออมีหลายท่านถามมาช่วงนี้พี่ก้าอะไรนะครับ ผมขออ่านหน่อยเออความรัก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไลฟ์ไม่ใช่ไลฟ์ไม่ใช่ไลฟ์ไม่มีไม่มีคอมเมนต์ว่ะแหม่
อ่ะแล้วก็ใครอยากรู้จับรางวัลแจก
อ่ะ
ผมจะไลฟ์ทางเพจ Facebook TF BY J สองทุ่ม
อ๋อ อ๋อเข้าไปดูได้
มาลุ้นกันลุ้นกันสดๆได้เลย
อืม
ส่วนใครได้รางวัลไม่ต้องห่วง ผมโทรหาตอนหน้าไลฟ์อยู่แล้ว แล้วก็ให้มารับวันไหนก็ได้
อ่ะ อ่า
งานก็จะมีวันที่ หนึ่งถึงสาม ธันวาคมนี้นะครับ แต่ว่าตอนที่คลิปออนเนี่ย ผมว่า น่าจะเหลือแค่วันที่สามวันเดียวแล้วนะ ยังไงใครที่อยู่ใกล้ๆหรือว่าสะดวกได้ยังไงอยากทดลองไปดูก็ลองไปดูกันได้นะครับ ผมก็ตามที่ลุงเจแกบอกนะ รอบนี้แกจัดคนเดียวนะฮะ ยังไม่ได้จัดแบบหลายๆร้านเหมือนสมัยอยู่พันทิปนะ แต่ก็แจกใหญ่อยู่นะ ไป ไป ไปลองเสี่ยงโชคกันดู